ก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับว่า Maono AU-AM 100 เนี่ยมีการอัปเกรดขึ้นแล้วในปี 2021 นี้ ซึ่งจะมีอะไรบ้างนะครับ ต้องติดตามรับชมเลยในคลิปนี้ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับผมเปาเช่นเคยครับกับรายการ Pro Review ครับผม เมื่อปีที่แล้วนะครับผมได้รีวิว Maono AU-AM 100 ไปเมื่อตอนที่เขาออกมาใหม่ๆนะครับก็ต้องยอมรับจริงๆครับว่า Maono เนี่ยเขาทำราคามาได้ดีมากๆ ซึ่งทำให้หลายๆคนนะครับเอื้อมถึงในราคานี้ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่น่าจะคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งปี 2021 นะครับร้าน Millionhead Pro-Audio เนี่ยพวกเราก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันว่า Maono เนี่ยเอ๊ะเขาอัปเกรดหลายๆอย่างขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับบางอย่างไม่มีเขาก็เพิ่มเข้ามานะครับบางอย่างที่มีจำกัดเนี่ยเขาก็เพิ่มเข้ามา ซึ่งก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า Maonocaster AU-AM 100 ตัวนี้เนี่ยเขามีการอัปเกรดหรือเพิ่มอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ก็ไปรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนว่าภายในกล่องเนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือตัวจดเอฟเฟกนะครับว่าเราใส่อะไรไปบ้าง และต่อมานะครับก็คือ user manual นะครับซึ่งข้อมูลก็เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับ และต่อมาครับเราก็จะพบกับเครื่อง Maono AU-AM 100 นะครับผมซึ่งข้อสังเกตนะครับระหว่างตัว 2020 กับ 2021 เนี่ยจะอยู่ที่หลังเครื่องนะครับ รหัสเนี่ยถ้าเป็นตัว 2020 จะเขียนว่า AU-AM 100 นะครับแต่ถ้าเป็น 2021 เนี่ย AU-AM 102 นะครับ ต่อมาครับต้องบอกว่าเขาให้น้อยลงนะครับ ก็คือสายแจ็ค 3.5 นะครับ แบบ 3 ขีด หรือบางคนเรียก 4 ขีดเนี่ย 1 เส้นนะครับ 2 ฝั่ง แล้วก็จะมีสาย 3.5 นะครับ 2 ขีด 2 ฝั่งนะครับ จริงๆแล้วถ้าเป็นตัว 2020 เนี่ยเขาจะแถมสายมาค่อนข้างเยอะกว่านี้นะครับ มาพูดถึงสเปคกันนะครับ ต้องบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยคล้ายกันหมดเลยนะครับ ก็คือมีการเชื่อมต่อแบบ USB Type C ครับ มีแบตเตอรี่เท่าเดิมนะครับ ก็คืออยู่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งการชาร์จเต็ม 1 ครั้งเนี่ยก็สามารถใช้ได้นานสูงสุดถึง 8 ชั่วโมงนะครับ มี bit depth และ sample rate อยู่ที่ 16 บิต 48 kHz สูงสุดนะครับ แล้วก็ยังมีพวกเอฟเฟกต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Voice Effect นะครับ หรือ Jingle Pad นะครับ ก็ให้มาเหมือนเดิมเลยครับสำหรับ part นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหน้าตาของ Maonocaster AU-AM 100 ในปี 2021 เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าหน้าตาเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นส่วนของมิกเซอร์ครับ ด้านบนเนี่ยจะมีไมค์1 gain และไมค์2 gain ครับ ข้างล่างสามารถเปิด phantom ได้นะครับ ทั้ง2 channel เลย ต่อมานะครับก็จะมีปุ่ม mute นะครับ ถ้าใครอยาก mute แบบเร็วๆเนี่ยก็กดปุ่มนี้ได้เลย พอกดแล้วเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของ fader ครับ ก็จะมีทั้งหมด2 fader ด้วยกันของทั้ง Channel ไมค์1นะครับและ Channel ไมค์2ก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ Mixer ครับ ขยับต่อมานะครับ มาดูในส่วนของ Podcast Console บ้างนะครับ ก็จะมี Phone Input ครับ มี Aux Input ครับ ในส่วนนี้ก็คล้ายๆกันเลยนะครับ ก็คือการส่งสัญญาณเสียงครับจากมือถือหรือ device ต่างๆเนี่ยเข้ามาสู่เครื่อง Maono โดยการเชื่อมต่อพอร์ต 3.5 ด้านหลังเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Mute นะครับก็สะดวกมากๆเนาะที่มีปุ่มนี้มาให้ ปุ่มมอนิเตอร์นะครับก็คือการปรับระดับความดังของหูฟังนะครับที่เราฟังอยู่ แล้วก็จะมีในส่วนของเอฟเฟกครับเอฟเฟกเนี่ยก็จะมาใช้ในส่วนของ Reverb ต่อมานะครับก็คือจะเป็น knob ปรับ volume ที่เราจะส่งไปทาง stream นะครับ ซึ่งถ้าผมปิดนะครับผมลดลงเสียงผมก็จะเบาลงเบาลงนะครับ ถ้าผมปิดไปนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะได้ยินเสียงจากไมค์ Saramonic อยู่นะครับ เสียงที่คนฟัง stream อยู่เนี่ยจะไม่ได้ยินนะครับ แต่ว่าในหูฟังเรานะครับก็จะได้ยินเสียงอยู่ จะต่างจาก mute หน่อย mute เนี่ยก็คือ mute channel ไปเลย เราจะไม่ได้ยินเสียงมอนิเตอร์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ แต่เนี้ยก็คือการส่งสัญญาณเสียงนะครับไปยังแพลตฟอร์ม stream ต่างๆนั่นเองนะครับ ข้างบนนะครับข้ามไปนิดนึงก็จะมีสัญลักษณ์บอกแบตเตอรี่เช่นเดิมนะครับ ต่อมานะครับก็จะมี LED level นะครับบอกทั้งในส่วนของไมโครโฟนนะครับแล้วก็ในส่วนของ mix เนี่ยก็คือ knob ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะมี knob หนึ่งนะครับที่ผมข้ามไปนะครับก็คือ pitch knob pitch เนี่ยก็คือการอารมณ์เหมือนจูนเสียงให้เป็นเหมือนแหลมๆเป็นผู้หญิงกับต่ำๆแบบผู้ชายหล่อๆเลย เช่นถ้าผมบิดไปด้านซ้าย
ด้านซ้ายก็จะเป็นเสียงต่ำมากโหก็จะ ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าก็จะสามารถปรับเลเวล
ให้เหมาะสมได้นะครับ อย่างเช่นให้อยากให้แบบใกล้เคียงกับเสียงจริงนิดนึงก็ปรับแค่นิดเดียว อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะได้เสียงที่ค่อนข้าง range ค่อนข้างกว้างเลยในการปรับได้หลากหลายนะครับ ไปด้านขวาบ้าง
ด้านขวาก็จะเป็นผู้หญิงขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ
ปรับสุดปรับสุดก็แหลมมาก เป็นเสียงเด็กเลย
ก็เป็นประมาณ
นี้ครับ ต่อมานะครับในส่วนของ Electron Electron เนี่ยก็คืออารมณ์เหมือน pitch correct นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ major key ทั้งหมดนะครับ มีตั้งแต่ key A จนไปถึง key F นะครับ ก็อย่าผมลองกดให้ดูเนาะ อันนี้เป็นส่วนของ key A ในส่วนนี้นะครับเราไม่สามารถปรับอะไรได้ทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็จะเป็นเหมือน preset มาเลย เป็นประมาณนี้ครับ ลองกดไปเรื่อยๆ แล้วกันเปลี่ยนคีย์ฮัลโหลโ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 ลอย่าลองฮัมสักเพลงหนึ่งแล้วกัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็อยู่ในส่วนของโหมดนะครับ โหมดเนี่ยก็คือในส่วนของ Reverb นั่นเอง ถ้าเป็นในส่วนของ Studio นะครับ ก็คือจะไม่เปิดใช้งาน Reverb ใดทั้งสิ้น สังเกตได้จาก knob Effect ตรงนี้นะครับ ผมสามารถหมุน ผมหมุนเต็มแล้วเนี่ย ในส่วนนี้ก็จะไม่มีอะไรแตกต่างเลย ก็คือไม่ได้เปิด Reverb นะครับอย่าลองสับไปในส่วนของ KTV ดู อันนี้คือส่วนของ KTV นะครับ Reverb ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าผมลดลงไปสุดเลย มันก็จะมี reverb นิดๆหน่อยๆนะครับ ปรับกลางๆ ก็ขึ้นอยู่แล้วว่าเราจะใช้งานแบบไหนนะครับ มาเป็น church บ้าง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวกดไปเรื่อยๆเนาะต่อมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เปิดสุดเลยเนาะ โทนเสียงของ reverb ก็จะเป็นแบบนี้ต่อมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นอยู่เนาะว่าคุณอาจจะใช้ร้องเพลง หรือใช้ในการ ทำให้เสียงของคุณมีมิติมากขึ้นในการ stream อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น room ก็จะแคบๆหน่อย ก็เป็นประมาณนี้ครับ ก็สามารถใช้ควบคู่กับ knob Effect ตรงนี้ได้เนาะ ต่อมากันบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Voice Effect เช่นเดียวกันนะครับ จะมีทั้งหมด 4 ปุ่มนี้นะครับ 4 ปุ่มนี้นะครับ ก็จะมีได้แก่ Female Male Baby แล้วก็ Robot นะครับ มันจะเป็นการจำลองเสียงนะครับ เป็นแบบผู้หญิง ผู้ชาย เด็ก หุ่นยนต์ จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมลองกดให้ดูครับ เริ่มจาก Female ก่อนเลยก็คือผู้หญิงเนาะ
อันนี้คือเสียงผู้หญิงก็อารมณ์เหมือนที่เราใช้โปรแกรมในคอมพิวเตอร์นะครับ ในการจูนเสียงก็จะเป็นคล้ายๆกันเลย ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับผู้หญิง
ต่อมานะครับเป็น male ก็เสียงหล่อมาก เสียงก็จะมีความ ทุ้มหนาใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ
ต่อมาเป็นเด็กนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เสียงที่เราน่าจะคุ้นหูกันดีถ้าใคร เล่นบนโลกออนไลน์บ่อยๆ <laughs> สมัยก่อนนะก็จะนิยมใช้อยู่
ต่อมาเป็น robot นะครับ robot ก็ น่าจะใช้ได้ดีเลยในการ ทำงานจริงๆ robot เนี่ยก็คล้ายแบบปีศาจอะไรเงี้ย demon อะไรก็ใช้แทนกันได้นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็กดปิด
ได้แบบนี้เลยนะครับ ไม่สามารถใช้คู่กันได้นะครับเนี่ยจะสังเกตว่าผมพยายามกดคู่ จะไม่สามารถใช้ได้ ครับประมาณนี้เนาะต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Jingle Pad นะครับที่มาทั้งหมด 8 ปุ่มด้วยกัน ในส่วนของ Jingle Pad นี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่อัปเกรดเพิ่มขึ้นมานะครับในเวอร์ชัน2020 เนี่ยเราจะสามารถเพิ่มเสียงนะครับได้แค่ 3 ปุ่มนี้นะครับแต่ว่าในเวอร์ชัน2021 นี้นะครับก็พัฒนาแล้วนะครับสามารถเปลี่ยนได้ทุกปุ่มเลยนะครับแต่เบื้องต้นนะครับเขาจะมีเสียงทั้งหมด 4 เสียงนี้แล้วนะครับรวมไปถึงเสียงเซนเซอร์ตรงนี้นะครับลองกดให้ดูเนาะ
A few moments later.
แต่สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ถ้าเรากดปุ่มนี้ค้างนะครับไมโครโฟนเนี่ยมันก็จะ mute ให้อัตโนมัติเลยนะครับอย่างเช่น เนี่ยคุณผู้ชมจะไม่ได้ยินเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราข้ามไปเมื่อกี้นะครับก็คือ Music Only และก็ Side Chain นะครับในส่วนนี้นะครับเราจำเป็นต้องเปิดเพลงเข้ามาสู่เครื่อง Maonocaster AU-AM100 ก่อนนะครับถึงจะใช้งานในส่วนของฟังก์ชันนี้ได้ จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอเชื่อมต่อมือถือของผมนะครับเปิดเพลงเข้ามาก่อนแล้วกันนะครับ โดยการใช้สายนะครับที่เขาแถมมาให้นะครับ ครั้งนี้นะครับผมจะใช้สายที่เป็น 3.5 นะครับแบบ3ขีด2ฝั่งนะครับในการต่อเข้ามาที่ในส่วนของ Phone Input นะครับ จริงๆ สามารถต่อได้ทั้ง Out Input หรือ Phone Input ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย แต่ครั้งนี้ผมจะต่อเข้ากับ Phone Input แล้วกันเนาะ ตอนนี้นะครับผมต่อสายนะครับจากโทรศัพท์นะครับเข้ามาสู่ Phone Input นะครับด้านหลังเครื่องนะครับ และอย่าลืมนะครับ อย่าลืมเปิด gain ด้วยนะครับ ไม่งั้นไม่ได้ยินเสียงเพลงนะเดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ2ปุ่มนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเพลงก่อน ก็เดี๋ยวผมขอเริ่มในส่วนของ Side Chain ก่อนนะครับ คือปุ่มล่างนี้นะครับ Side Chain นะครับสำหรับใครที่ mix เพลงอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะทราบมาดีว่า Side Chain คืออะไรนะครับ ในส่วนของ Side Chain ของ Maono เครื่องนี้นะครับก็คือเวลาที่เราพูดนะครับเสียงเพลงที่เราเปิดเนี่ยมันจะลดลงให้อัตโนมัตินะครับแต่เราไม่พูดเนี่ยเสียงเพลงก็จะกลับมาเลเวลปกติที่เราเปิดนะครับ อย่างเช่นนะครับผมลองกดดู ก็เป็นประมาณนี้ครับ ถ้าผมกด Side Chain เนี่ยเสียงเพลงก็จะ drop ลงแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Music Only นะครับ ก็จะเป็นการที่เขาจะตัดเสียงร้องออกนะครับ โดยการ cut ย่าน EQ ออก ซึ่งเสียงเพลงเนี่ยอาจจะแปลกไปบ้างนะครับ แต่ว่าสามารถใช้งานได้แบบ ง่ายๆนะครับอย่างผมกด Music Only กดกลับมา ก็เป็นประมาณนี้ครับในส่วนของฟีเจอร์เบื้องต้นนะครับในด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนที่เรียกว่าสำคัญมากๆนะครับ จะอยู่หลังเครื่องจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าหลังเครื่องเนี่ยมีพอร์ตเชื่อมต่ออะไรบ้าง มีการปรับอะไรเพิ่มเติมได้บ้างนะครับสำหรับด้านหลังนะครับ ขอเริ่มจากตัว Input ก่อนเลยนะครับ Input เนี่ยจะเป็นแบบ Combo Jack XLR นะครับ2 Input ด้วยกัน แต่ Input ที่2นะครับจะมีความพิเศษนิดนึงนะครับ สามารถเชื่อมต่อแบบ 3.5 ได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นการใช้ร่วมกันนะ ถ้าหากคุณใช้ 3.5 เนี่ยคุณก็จะไม่สามารถใช้ XLR ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะมี Switch Denoise นะครับก็คือการตัดเสียงรบกวนต่างๆ แต่ในส่วนนี้นะครับผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูเนาะใน part ต่อไป ต่อมานะครับก็จะเป็นพอร์ต Phone Input นะครับ ก็สามารถต่อเสียงจากมือถือเนี่ยเข้ามาเครื่อง Maono ได้เลยนะครับ และต่อมานะครับก็จะคล้ายๆกันครับก็คือ aux input นั่นเองนะครับก็จะมีพอร์ตแบบ 3.5 มาให้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นพอร์ตไฮไลท์ของเครื่องนี้นะครับก็คือพอร์ต POD 1 output และ POD 2 output นะครับก็คือสำหรับการปล่อยเสียงนะครับจากเครื่อง Maono เนี่ยไปยังมือถือหรือ device ต่างๆนะครับก็สามารถต่อได้ทั้ง 2 ช่องนี้พร้อมกันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถ stream พร้อมกันได้หลายแพลตฟอร์มนะครับหรือจะสามารถเชื่อมต่อแบบพอร์ต USB Type C ที่เขามีมาให้ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเข้ากับคอมพิวเตอร์หรือเข้ากับมือถือก็ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทดสอบดูว่า iPhone รองรับไหมแล้วก็ Android รองรับไหมด้วยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นพอร์ต Monitor Speaker นะครับสำหรับต่อลำโพงแบบ 3.5 นะครับและขอบสุดนะครับก็จะมีปุ่ม power นะครับ on off และที่ไฮไลท์สำคัญนะครับที่เขาอัปเกรดเข้ามาก็คือ switch loop back นั่นเองนะครับแค่กด switch เดียวปุ๊บ loop back ก็จะทำงานทันทีนะครับ loop back คืออะไรนะครับผมขอพูดแบบคร่าวๆกันนะครับ loop back เนี่ยก็คือการดึงเสียงทุกอย่างนะครับภายในคอมพิวเตอร์นะครับเข้ามาสู่เครื่องของ Maono นะครับแล้วก็ปล่อยออกไป เช่นสังเกตจากคนที่ใช้ MacBook นะครับเวลาคุณอัดหน้าจออะไรอย่างงี้นะครับแล้วเปิด YouTube หรือเปิดเสียงอะไรต่างๆในคอมพิวเตอร์เนี่ยเวลาที่เราบันทึกหน้าจอเนี่ยเสียงในคอมพิวเตอร์เราเนี่ยมันจะไม่ติดไปด้วยมันจะติดแค่เสียงของไมโครโฟนใช่ไหมครับทีนี้นะครับ loop back เนี่ยก็คือการที่เขาดึงเสียงทุกอย่างนะครับในคอมพิวเตอร์ไม่ว่าคุณจะเปิด YouTube หรือสอนทำอะไรก็แล้วแต่นะครับจะดึงเข้ามาสู่เครื่องนะครับแล้วก็จะไปรวมกับ Input ของไมโครโฟนนะครับซึ่งก็ถือว่าใช้งานได้สะดวกมากๆนะครับสำหรับสาย stream ที่ต้องการเปิดเพลง หรือกดเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับที่อยากให้ผู้ชมเนี่ยได้ยินนะครับ part นี้นะครับเรามาทดสอบเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่เราดูไปแล้วว่าหน้าตาของเครื่องเป็นยังไงหลังเครื่องเป็นยังไงนะครับก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกับ Switch Denoise ก่อนแล้วกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างมันใช้งานได้ดีจริงไหมนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเปิดกันนะครับผมอยากจะให้ทุกคนนะครับลองฟังเสียง background noise ของผมนะครับว่ามันมีอยู่นะครับแล้วถ้าหากผมกดสวิตช์ปุ๊บเสียง noise จะหายไปไหมนะครับ อันนี้ผมกดสวิตช์ denoise แล้วครับ จะสังเกตว่าเสียงเนี่ยมันค่อนข้างตัดไวมากๆนะครับ อันนี้ผมมองว่ามันอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่าเรียกว่า sensitive มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณพูดไกลไมค์นะครับ ยิ่งเป็นไมโครโฟน dynamic แบบที่ผมใช้อยู่นะครับ คนที่ดูเราอยู่เนี่ยจะได้ยินเสียงเหมือนตัดๆไปนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองใช้ในส่วนของพอร์ต POD 1 นะครับในการส่งเสียงนะครับที่ผมพูดอยู่ในนี้นะครับเข้าไปมือถือผมด้วยการบันทึกนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ได้หรือเปล่า ตอนนี้ผมเปิดแอป Recorder นะครับ ไว้แล้วเดี๋ยวผมลองกดดูเนาะ อันนี้น่าจะเข้าแล้วนะครับ ถือว่าเข้านะ เดี๋ยวผมลองกดเอฟเฟกต์แล้วผมเงียบๆดูเนาะ
A few moments later.
ก็ถือว่าเอาไปใช้งานในการบันทึกก็ได้นะครับ รวมไปถึงใช้ในงาน live stream ได้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับผมกลับมาใช้ในส่วนของไมโครโฟน wireless นะครับ คราวนี้ครับผมจะทดสอบการใช้สาย OTG นะครับ ทั้งส่วนของ iPhone แล้วก็ในส่วนของ Android นะครับ ว่าเจ้า Maono AU AM 100 ตัวนี้นะครับ support ในการเชื่อมต่อผ่าน USB Type C เข้ากับมือถือหรือเปล่านะครับ ก็อย่าลองจาก iPhone ก่อนนะครับ ซึ่งสาย OTG นะครับร้าน Millionhead Pro ก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันนะครับ สามารถติดต่อมาสอบถามได้นะครับ อย่างที่เห็นกล้องนี้นะครับ ผมเชื่อมต่อนะครับสาย OTG กับ USB Type C จากเครื่อง Maono ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองกดบันทึกเสียงดู ก็ลองดูนะครับ น่าจะเป็นเสียง ผ่านเครื่อง Maono หรือเปล่า อันนี้ ลองกดเอฟเฟกดูนะครับว่าใช่หรือเปล่า
A few moments later.
Okay.
คิดว่าน่าจะได้แล้วนะ ก็ถือว่า support นะครับ สามารถใช้สาย OTG นะครับ กับเครื่อง Maono AU-AM 100 ตัวนี้นะครับ โอเคครับ มาต่อกันที่มือถือ Android กันนะครับ ว่าใช้งานได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยกับสาย OTG นะครับ ก็อย่าลองกดดูเนาะ อันนี้ก็ลองพูดแล้วนะครับ ก็คิดว่าเข้าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองกดเอฟเฟกดูแล้ว ผมลองไม่พูดดูเนาะ
A few moments later.
Okay.
ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับกับมือถือ Android สำหรับ part ต่อไปนะครับจะมาทดสอบกับฟังก์ชัน Loopback กันนะครับที่เพิ่มเข้ามาในตัวนี้นะครับจะสังเกตนะครับในโปรแกรมของผมเนี่ยใน Audio Input เนี่ยก็จะมีแค่ในส่วนของไมโครโฟนที่ผมใช้งานอยู่นะครับที่ต่อกับ Maono เข้าไปเนี่ยในส่วนของ Desktop Audio นะครับก็ผมไม่ได้เปิดไว้นะครับปิดไว้จะสังเกตนะครับว่าตอนนี้ผมเปิดเพลงผ่าน YouTube นะครับแต่ว่าคุณจะไม่ได้ยินเสียงเพลงใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้าหากนะครับผมเปิด Loopback Function นะครับ เดี๋ยวผมลองปิดฟังก์ชัน Loopback ดูครับ อันนี้ผมปิดแล้วนะครับ คุณก็จะไม่ได้ยินเสียงเพลงในคอมพิวเตอร์นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ ถ้าผมเปิดฟังก์ชัน Loopback อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วผมลองกดเสียงในคอมพิวเตอร์นะครับสักอย่างหนึ่ง เช่นลำโพงนี้ คุณก็จะได้ยินนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของฟังก์ชัน Loopback นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเห็นเป็นกราฟนะครับแปลว่าเสียงเพลงเข้าเนาะ ถ้าผมลองเงียบดูก็จะมีเสียงกราฟอยู่นะครับ และการทดสอบสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจากกันไปนี้แถมแล้วกันนะครับก็คือสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวเครื่อง Podcast Console นะครับสำหรับการตอบโต้คุยกันในส่วนของ Clubhouse ใช้พูดคุยตอบกลับในส่วนของ Line หรือโทรศัพท์มือถือนะครับงานที่ต้องใช้การตอบโต้คุยกันกับเครื่อง device ผ่านมือถืออย่างนี้นะครับเจ้า Maono นะครับสามารถใช้วิธีการหนึ่งได้นะครับอันนี้ผมต้องขอบคุณช่อง a f i High นะครับที่เขาโชว์สาธิตวิธีการนี้ให้ดูนะครับก็คือใช้สาย wire นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ครับผมก็จะแนะนำสายจาก Elgato นะครับที่มีชื่อว่า ChatLink นะครับร้าน Millionhead Pro-Audio ก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันนะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับก็จะเป็นสาย wire แบบนี้นะครับที่จะมีหัวนะครับเป็นแบบ 3.5 3 ขีดนะครับและอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็น 3.5 2 ขีดนะครับและอีกอันหนึ่งจะเป็น female นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีการเชื่อมต่อยังไงนะครับสามารถคุยตอบกลับผ่าน Clubhouse ก็ตามนะครับรวมไปถึง Line ที่โทรมาก็ตามนะครับเป็นต้นเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับเบื้องต้นนะครับผมจะเอามือถือของผมนะครับใช้หางหนูแบบนี้นะครับต่อเข้าไปกับ iPhone ผมนะครับหลังจากนั้นนะครับผมจะใช้หัวที่เป็น3ขีดนะครับต่อเข้ากับมือถือของผมแบบนี้ครับ และในส่วนของสายที่เป็นแบบ2ขีดนี้นะครับผมจะต่อในส่วนของ POD 1นะครับ และหลังจากนั้นนะครับในส่วนที่เป็น female นะครับผมก็จะใช้สายแบบ3ขีดนะครับที่มากับ Maono นะครับต่อเข้ากับในส่วนของ Phone Input ครับ ทีนี้ก็น่าจะพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะลองใช้กับการ call LINE ดูแล้วผมจะ mute ไมค์ตัวนี้แล้วผมจะใช้มือถือเครื่องหนึ่งในการคุยให้เสียงมันเข้ามาตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงเนาะจะสังเกตนะครับที่ Input 1เนี่ยผมต่อไมค์ Satronic ไว้เนี่ยผม mute ไว้อยู่นะครับก็เดี๋ยวลองโทรเข้าเครื่องนี้แล้วผมลองพูดมือถือนะครับผ่านเครื่องนี้ดูแล้วหูฟังผมจะลองฟังดูว่ามันได้ยินหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงนิดนึง โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในส่วนของการใช้สาย wire แบบนี้เดี๋ยวทีนี้มาดูกันนะครับว่า เสียงเอฟเฟกต์เนี่ยมันเข้าหรือเปล่านะครับตอนนี้ผม mute ไมโครโฟนตัวนี้แล้วนะ ก็ เดี๋ยวลองกดดู ต้องผ่านไมค์ wireless เนาะ
A few moments later.
ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับใช้ได้เลยในส่วนนี้ก็ตอนนี้นะครับเข้ามา Clubhouse เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดไมโครโฟนนะครับจากมือถือเครื่องนี้ดูแล้วดูว่าเครื่อง Maono เนี่ยรับเสียงเข้าไปหรือเปล่าถ้าหากรับเสียงนะครับแปลว่าหูฟังผมก็ได้ยินเสียงของฝั่งตรงข้ามนะครับพูดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองดูกัน Hello Test ตอนนี้ผม mute ไมค์ของ Maono อยู่นะครับเช่นเคยแล้วก็ผมพูดผ่านมือถือเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมคอยดูนะครับก็คือผ่านมาจากมือถือเครื่องนี้เลยก็สามารถเรียกว่าเอาเสียงจาก Clubhouse เนี่ยเข้ามาสู่เครื่อง Maono ได้นะครับแล้วก็ปล่อย stream ออกไปได้เลยรวมถึง Zoom เนี่ยก็ใช้วิธีการเดียวกันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับต่อมานะครับจะมาดูกันว่าเครื่องนี้นะครับรับเสียงจากเครื่อง Maono ไปหรือเปล่านะครับเป็นการทดสอบเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวลองกดเสียงเอฟเฟกต์ดูแล้วดูว่ามันออกจากเครื่องนี้หรือเปล่านะครับผ่านไมโครโฟนเหมือนเดิมเนาะ
A few moments later.
Okay. Okay.
สามารถใช้วิธีการนี้ในการทั้งคุยผ่านไลน์คุยผ่านมือถือ Messenger รวมไปถึงมาใช้กับแอปอย่าง Zoom หรือ Clubhouse ได้เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับในส่วนการทดสอบก็ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ โอเคครับสำหรับ part นี้นะครับก็จะแนะนำวิธีการ Import เสียงนะครับ Sound Effect ต่างๆเนี่ยมาเข้าเครื่อง Maonocaster AU-AM100 นะครับวิธีการนะครับให้เราไปดาวน์โหลดโปรแกรมที่มีชื่อว่า Maonocaster Companion App นะครับซึ่งมีทั้งในส่วนของ Mac แล้วก็ PC แล้วนะครับในปัจจุบันนี้เมื่อก่อนเนี่ยมีแค่ PC เนาะตอนนี้มีใน Mac แล้วด้วยนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปเว็บไซต์ของ Maono นะครับให้เราไปที่ Support นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก Manual and Driver ครับพอกดเข้ามานะครับเราเลื่อนมาข้างล่างเลยนะครับแล้วจะเห็นคำว่า Maonocaster AU-AM100 ตรงนี้นะครับลองดูนี้ครับมันจะมี Mac OS Companion App Download ตรงนี้เลยนะครับก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ไปใช้ในการ Import เสียงเข้ามาสู่เครื่อง Maono ได้เลยครับก็ให้ทำการดาวน์โหลดนะครับอย่างตอนนี้ผมใช้ Windows นะกดโอเคดาวน์โหลดไปทีนี้นะครับก็จะเป็นแอปเวอร์ชันใหม่นะครับแนะนำให้โหลดเวอร์ชันใหม่นะหลังจากนั้นครับให้เรากด บวกนะครับแล้วเลือกเสียงสักอย่างนะครับอันนี้ผมลอง import เสียงเพลงเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเสียงอ่ะมันยังไม่เข้าไปที่ Maono AU-AM100 นะครับวิธีการนะครับให้เราคลิกขวานะครับเลือกที่ Copy to Pad นะครับกดหนึ่งที่อาจจะสังเกตว่าเราสามารถใส่ได้ที่แบงค์ไหนก็ได้นะครับตามนี้เลยทีนี้ผมขอลองใส่ที่แบงค์นี้แล้วกันนะครับสีฟ้าแล้วเราก็ set volume นะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าเสียงเอฟเฟกของเราที่มีอยู่เนี่ยมันดังเกินไปเราก็ลดลงนะครับกด ติ๊กถูก ถ้าหากคุณใช้เสียงเพลงแบบผมนะครับมันจะตัดเสียงให้อัตโนมัตินะครับให้เหลือแค่20วินะครับซึ่งหมายความว่าคุณสามารถใส่เสียงเอฟเฟกต์ที่มีความยาวได้ไม่เกิน20วินั่นเองนะครับตอนนี้ก็รอไปก่อนนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการ import เสียงเพลงเข้าไปแล้วนะครับที่มันตัดเหลือ20วิเนาะกดดู ก็เป็นประมาณนี้ครับในส่วนของการ import ไฟล์เสียงเอฟเฟกต์หรือเสียงเพลงเนี่ยเข้ามาสู่เครื่อง Maono นะครับเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับเจ้า Maono AU-AM100 เวอร์ชัน2021 นะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อที่พวกเราตั้งกันเองนะครับในร้าน Millionhead ก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหา Podcast Console นะครับต้องบอกว่าต้องดูเลยครับในราคาที่เรียกว่าเอื้อมถึงแน่นอนนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆที่เรียกว่าครบครันมากๆก็สำหรับใครนะครับที่สนใจ Maono AU-AM100 นะครับปี 2021 นี้ร้าน Millionhead Pro ก็มีจำหน่ายเรียบร้อยนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ซอยรามคำแหง24 แยก 30 นะครับหรืออยู่ข้างกับมหาวิทยาลัย ABAC อัสสัมชัญหัวหมากหรืออยู่เยื้องกับสนามราชมังคลากีฬาสถานครับแต่ท่านใดไม่สะดวกนะครับก็สามารถติดต่อมาตามช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Line @ Instagram หรือโทรมาก็ได้ครับก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับ Maono AU-AM100 เวอร์ชัน2021 นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยประกอบการตัดสินใจในการซื้อ Maono ตัวนี้นะครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ